สวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องศาลเจ้ามังกรเนื้อทอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมงานศิลปะที่ ริเวอร์ ซิตี้ แบงค็อก กันนะ เริ่มการเดินทางเราก็จะนั่ง BTS ไปลงที่สถานีอโศก แล้วก็ต่อ MRT ไป ซึ่งจริงๆแล้วมันนั่งไปลงสะพานตากสินได้ แล้วเราก็แค่ขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยา แต่ปัญหาคือเราไม่เคยขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยา เราก็เลยไม่กล้าไปนะ กลัวหลงอะ กลัวแบบนั่งเรือไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยมาที่ MRT แทน อันนี้เราแวะมาเจอป้ายโปรโมท Last of Us ซึ่งมันเท่มาก เราไม่คิดว่าเขาจะเอา clicker มาแปะบนผนังอย่างนี้ มันหยุ่ยมากเลยอะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลง MRT หัวลำโพงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะต่อแท็กซี่เพื่อไป River City Bangkok กัน แต่แล้วเนี่ยก็มีเรื่องน่าตกใจเกิดขึ้น
ไปห้าง ริเวอร์ ซิตี้ แบงค็อก อะค่ะ
อยู่ตรงไหนลูก
คะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
โอ้แย่แล้วหนูไม่รู้ทาง
จังหวะนั้นฉันช็อกจริงๆนะ ตอนคุณลุงหันมาถาม แต่คุณลุงก็พามาถึง River City Bangkok จนได้ ฉันนึกว่าจะหลงแล้ว พอเข้ามาข้างในเนี่ยทุกคนก็จะเจอกับ งานศิลปะเยอะแยะไปหมด คือฉันไม่รู้ว่าที่นี่คือห้างหรือว่าอะไร แต่ว่าเขาจะมีงานศิลป์มาแสดงบ่อยมาก ฉันเคยมาแล้วประมาณรอบ2รอบมั้ง จำไม่ได้แล้วอะ ส่วนงานที่เราจะไปเนี่ยจะอยู่ชั้น2นะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอเลย ซึ่งก็คืองาน Take Your Time Take Your Time เนี่ยเป็นนิทรรศการศิลปะของศิลปินชาวไทยที่ชื่อว่าคุณ SUNTUR คุณ SUNTUR เนี่ยวาดภาพ 33 ชิ้น เพื่อสื่อถึงความทรงจำหรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาตลอด 33 ปีนะ ซึ่งเป็นงานที่น่าสนใจมากๆ หลังจากผ่านผ้าม่านสีดำเมื่อกี้มาเนี่ยเราก็จะเจอเข้ากับอุโมงค์ที่มืดสนิท แล้วก็จะมีภาพโปรเจคเตอร์ฉายขึ้นไปบนผนังเยอะแยะไปหมดเลยนะ มันเป็นอะไรที่สวยมาก และนอกจากนั้นเรารู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่า มันเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยคัด feel ของเราจากโลกภายนอก ให้เข้าไปสู่งานศิลปะแล้ว take your time กับมันอะ ใช้เวลากับมัน ดูภาพ อ่านแคปชั่นแล้ว ตกตะกอนความคิดไปกับมัน เราได้ยินรีวิวมานะว่าบางคนอะมาชมงานนี้แล้วร้องไห้ ถึงกับน้ำตาไหล ซึ่งตอนแรกเราไม่เชื่อเราแบบว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอเข้าไปได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆ รวมถึงเพลงที่เขาเปิดประกอบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราเดินวนอยู่ประมาณ 3-4 รอบแล้ว ใช่ เราร้องไห้ตั้งแต่รอบที่2 เรายืนร้องไห้อะกลางแกลเลอรี่ แล้วเราก็ รู้สึก ถึงบางอย่างมากมาย บางภาพเราดูแล้วเรารู้สึกถึงเฮ้ยนี่มันคือเราในอดีตอะมันคือเราเลยอะ บางอันก็รู้สึกถึงเฮ้ยนี่มันคือความรู้สึกที่เรามี กับช่องแชท เฮ้ยนี่มันคือ ตัวฉันเลยนี่นะ เฮ้ยนี่เราเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาด้วยเหมือนกันนะเคยเจอเรื่องแบบนี้เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ มันแบบ อิมแพคมากกว่าที่เราคิดอะ ถ้ามีเวลาว่างเราอยากให้ทุกคนแวะมานะ งานนี้เนี่ยจะจัดที่ River City Bangkok ชั้น 2 แล้วก็จะจัดถึงวันที่ 13 เมษายนนี้เท่านั้น อยากให้ทุกคนลองแวะมานะ บรรยากาศมันต่างจากการชมในโซเชียลเยอะเลยอะ เสร็จแล้วนะเราก็จะมาเดินที่ชั้นล่าง เขาจะมีร้านขายของที่ระลึกนะที่จะมีสินค้าเกี่ยวกับงานศิลปะ แล้วก็ของศิลปินที่เคยมาจัดแสดงที่นี่นะเยอะแยะมากมายวางขายเลย แล้วก็แวะมาดูแล้วก็ เสียเงินไปเรียบร้อยให้กับน้องเทียนหอม แบรนด์นี้เนี่ยจะทำเทียนหอมที่เป็นกลิ่นของภาพวาดใน ภาพวาดดังๆในสมัยก่อนนะ อย่างที่เราชอบเนี่ยก็จะเป็นราตรีประดับดาวของวินเซนต์แวนโกะ ซึ่งเราเคยซื้อแล้วแหละแต่เราก็ซื้ออีก <laughs> หมดไป400อะเมื่อกี้ แล้วเราก็นั่งแท็กซี่มาต่อที่มาบุญครอง เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะแวะไปเดินหอศิลป์ BACC สักนิดนึงนะ แล้วก็ว่าจะไปซื้อของที่ดองกี้ด้วย จริงๆเราก็ไม่ได้มีแผนว่าจะมาดูเทศกาลอะไรที่ BACC นะ แต่ว่า เราชอบบรรยากาศของที่นั่นน่ะ มันสุดยอดมาก แล้วเราก็มาถึงแล้วนะสำหรับ BACC หอศิลป์นั่นเอง แดดร้อนมากๆ เกือบละลายแล้วอะตอนไป นี่ก็เป็นภายในหอศิลป์นะ ซึ่งไม่ได้มีเทศกาลอะไรที่เราอยากไปดูอะก็เลยมาเดินมายืนดูคนเดินไปมาแล้วก็ ไปเดินดูร้าน gift shop ของฝากอะไรนิดหน่อย เกือบเสียเงินเพิ่มนะแต่หักห้ามใจเอาไว้ทันนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่มาบุญครองนะ เพราะว่าเราจะ ไปซื้อของที่ดองกี้ จะไปซื้อพวกขนมแล้วก็ของฝากเอาไปฝากทีมงานนะ แล้วก็ ซื้อขนมกลับไปกินเอง เราติดขนมหลายอย่างของดองกี้มากนะ ซึ่ง มันไม่มีขายร้านอื่นนะ มันต้องมาที่นี่เท่านั้นอะไรเงี้ย นี่มีซื้อน้ำซื้อชาไปฝากท่านพี่ แล้วก็มีไดฟุกุไปฝากทีมงานด้วยนะ เราเลือกของอยู่พักหนึ่งแล้วก็กลับนะนั่ง BTS กลับ แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นอีกแล้ว คือเรานั่งเหม่อทุกคน แล้วรู้ตัวอีกทีก็ มาอยู่สะพานตากสินได้ไงก็ไม่รู้ คือจู่ๆก็มาโผล่ที่นี่แล้วเราก็ตกใจมากรีบเดินลง BTS มาแล้วเราก็แบบ ฮะ ที่นี่ที่ไหนอะ แล้วก็ต้องนั่งกลับนะ นั่งกลับไปสยามแล้วก็เปลี่ยนขบวนที่สยาม แล้วก็นั่งต่อไปอโศกใหม่ เรานั่งนานจนแบบเราเกือบหลับแล้วอะ เราง่วงมากเลย เพราะเราไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วอะก็เลยง่วงไวมาก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแวะห้างอีกนิดนึงนะเพื่อไปกินมื้อเย็น แล้วก็เดี๋ยวจะ กลับไปนอนเหลวที่ศาลเจ้า วันนี้เป็นวันแรกที่ ได้ออกมาเที่ยวคนเดียวในรอบหลายปี เราไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวนานมาก ปกติจะมีคนไปด้วยตลอด ซึ่งเหตุผลที่ออกมาวันนี้เพราะว่าอยากมาดูงานนิทรรศการนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูด้วย คือเราจ่ายเงินไปเยอะมากกับการซื้อไม้กันสั่นเพื่อที่แบบฉันจะต้องพาทุกคนไปเดินดูงานนี้ด้วยกัน อะไรแบบเนี้ย ซึ่งครั้งหน้าๆถ้ามีไปที่ไหนอีกก็อาจจะพาทุกคนไปด้วยกันอีกก็ได้นะ หรือว่าถ้าทุกคนอยากจะให้ลองไปที่ไหน ไปเที่ยวหรือไปทำอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ไว้จะลองเก็บไปพิจารณา ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แวะมาหาเราใน live stream ได้นะ แล้วเจอกันนะ